พอถึงจุดหนึ่งของชีวิตเราจะเริ่มเลือกความสงบมากกว่าความสนุกเลือกความเรียบง่ายมากกว่าความวุ่นวายและนี่คือ5ข้อที่คนผ่านอะไรมาเยอะเท่านั้นจะเข้าใจ 1. เราจะเริ่มไม่อยากวุ่นวายกับใครไม่ใช่เพราะยิงแต่เพราะเหนื่อยเหนื่อยกับการรักษา้ํำใจเหนื่อยกับการฝืนตัวเองเพื่อเข้ากับใครเลยค่อยๆถอยออกมาจากทุกความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกฝืนเลือกอยู่เงียบเยบดีกว่าอยู่ในที่ที่ใจไม่เหนื่อย 2. ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ต้องมีอะไรเยอะไม่ต้องแต่งตัวหรูไม่ต้องโชต้องอวดอะไรไม่ต้องกินของร้านดังไม่ต้องไปเที่ยวที่คนอื่นไปขอแค่ได้นอนเต็มอิ่มกินข้าวอร่อยทำงานเงียบๆแค่นี้ก็พอใจแล้ว 3. ทํทำแต่งานหาแต่เงินไม่ได้ขี้งกแต่รู้ว่าเงินคือความมั่นคงไม่ต้องมีใครก็อยู่ได้แต่ไม่มีเงินอยู่ไม่ได้ทำมากก็ใช้มากทำได้น้อยก็ประหยัด ไม่ต้องรวยล้นฟ้าแต่พอมีไว้ใช้แบบไม่ต้องขอยืมใครแค่นี้ก็พอใจแล้ว 4. มิตรภาพไม่ต้องเยอะเอาแค่จริงใจก็พอจากเคยมีเพื่อนเป็นสิบตอนนี้คุยจริงๆเหลือแค่2-3คนเพราะสุดท้ายชีวิตจริงไม่มีใครว่างมารับฟังเราทุกวันและไม่ใช่ทุกคนที่หวังดีกับเราเหลือไว้แต่คนที่อยู่แล้วใจไม่เหนื่อยนั่นแหละคือเพื่อนแท้ เริ่มรู้ว่าความสบายใจสำคัญกว่าอะไรทั้งหมด <Yeah. S 1> บ้านจะเล็ก <Yeah. S 1> รถจะเก่าเสื้อผ้าจะธรรมดา <Yeah. S 1> ก็ไม่เป็นไรขอแค่ใจสงบ <Yeah. S 1> มีชีวิตแบบที่ไม่ต้องปลอม <Yeah. S 1> เพราะยิ่งโตยิ่งรู้ว่าชีวิตที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดู <Yeah. S 1> คือชีวิตที่สุขที่สุดแล้วอ,อ,อ,อไปไหนก็ไปด้วยเดินตามมาเป็นขบวนเลยไปไหนกันจะไปไหนกัน อืมเฮ้เป็นไหนก็ไปด้วยหมดเลยข้างนี้ย่ากเกิดแล้วตูตูดูดด